อ่าเราสวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน PlayTogether นั่นเองอ่าเป็นเกมมือถือแหละ ซึ่งเป็นเกมที่มีการ request มาจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะอ่าในที่สุดเราก็ได้เล่นแล้ว <laughs> ส่วนเกมอื่นๆเนี่ยหรือว่าอ่า map อื่นๆใน Roblox ที่มีการ request มาเนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวเราก็จะเล่นแน่นอน แต่ว่าถ้า request เกมผีหรือว่า map ผีมาเนี่ยขอเวลาทำใจสักนิดหนึ่งนะคะ พอดีว่าเป็นคนขวัญอ่อนนะคะ จะต้องสติกระเจิดกระเจิงแน่นอนอะแต่ว่าตอนนี้เรามาเล่น PlayTogether กันก่อนดีกว่าไปไปดูกันเลย
โอ้ใครอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้จัดการเพทู อ้าวมาถึงที่นี้เลยเหรอเนี่ย ใช่จ้ะเพราะมีคนอยากให้มาเออ <laughs> เออแล้วยังไงล่ะคะคุณผู้จัดการเพทูนี่เขาจะมาเป็นผู้ช่วยเราใช่ไหม อ่าสวัสดีจ้ากำลังรออยู่เลยอาจจะไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะปรับตัวได้เองไง โอ้ ชัดแล้วแหละว่าเขาน่าจะมาเป็นผู้ช่วยเรา ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยค่อยไปฟังที่พลาซ่าแล้วกันนะโอ้เราจะได้ไปพลาซ่าเหรอ ก่อนอื่นเนี่ยก็มาแต่งตัวกันใหม่ซะหน่อยดีไหมล่ะเฮ้อ คุณผู้จัดการเขาดูคึกมากเลยนะโยกอะไรขนาดนั้นโอเคเราต้องไปแต่งตัวกันก่อนสินะอ่าได้เลยจ้า โอ้นี่คือหน้าต่างแต่งตัวสร้างตัวละครของเราที่จะเข้าไปใน PlayTogether ใช่ไหม อ่าดูโอ้ยชอบหน้ายิ้มอันนี้เออหน้าจ่องเอ้ยน่ารักนะเนี่ย โอ้โหดู <laughs> คึกคึก นี่โอ้ยมีตัวเล็กด้วย ตัวเล็กตัวเล็กก็มีแบบไม่ใช่เล็กธรรมดาตัวเล็กเลยอันนี้อ่ะอันนี้เป็นขนาดทั่วไป อ๋อเราเล่นขนาดทั่วไปแล้วกันอ่ะส่วนอันนี้คือผมสองแกะแน่นอนต้องแบบ เป็นจุดเด่นของเราและนี่ก็คือสีผิวอ่ะเอาสีนี้แหละเพราะว่ามันใกล้เคียงกับสีจริงสีจริงของตัวเราเนี่ยแหละนะแล้วก็หน้า เอาหน้าอันนี้แล้วกันนะดูแบบ ดูเป็นคนแสบซน <laughs> โอเค แต่โอ้จะแบบอยากเล่นตัวเล็กเหมือนกันนะแต่ก็เอาตัวขนาดธรรมดาดีกว่าเนาะ <laughs> เอาตัวเล็กไปเดี๋ยวไปโดนเขาเหยียบเอา <laughs> ดูดู อ่าโอ้ตั้งชื่อตั้งชื่อ ชื่ออะไรดี อ่าแน่นอนแหละ คงเป็นเป็นชื่ออื่นไม่ได้ละอ่ะชื่อช่องเราเนี่ยแหละเนาะ REGAL.B นะจ๊ะทุกคนอ่า พิมพ์เลย นี่เรียบร้อย REGAL.B สร้าง เย้ดูดูคึก อ๋อต่อไปเราน่าจะได้ไปที่พลาซ่ากันแล้วใช่ไหมคุณผู้จัดการ อ่านี่ไง และนี่ก็คือ PlayTogether โอ้และนี่คือพลาซ่าที่เราได้มา ที่จะมาอยู่แล้วนะตามที่คุณผู้จัดการบอก อ่านี่ตัวเราเดินทางมาถึงเรียบร้อย ในที่สุดก็มาถึงพลาซ่าแล้วพลาซ่านุบ ดูเป็นยังไงบ้างล่ะน่าสนุกใช่ไหม โอ้ก็น่าสนุกดีนะ ดูมีอะไรให้ทำแหละ แต่ว่าอย่างแรกเลยนะ แฟชั่นเธอเนี่ยยัง basic เกินไป เรามาหาชุดใหม่กันดีกว่า โอ้ จะต้องมาแต่งชุดใหม่ด้วยนะ เหมือนคุณผู้จัดการจะพาไปแต่งตัวใช่ไหม ได้เลยค่ะ แต่ของฟรีเนี่ยไม่มีในโลกหรอกนะรู้ปะ ต้องทำงานหาเงินก่อน โอ้ ต้องไปทำงานหาเงิน Meet Info เนี่ย จะบอกว่าต้องไปที่ไหนแหละ Meet Info เหรอ Meet Info คือใครกันล่ะ เอา รู้ว่าเราจะได้รับภารกิจแล้วแหละ นี่ไง ต้องไปหา Meet Info โอ้ มี จี พี เอส นำทาง โอ้ นี่ทำไมคนเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ นี่ออกไปทางนี้ นี่เหรอ นี่ นี่คือ Meet Info หรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ REGAL.B ฉันคือ Meet Info อ๋อ นี่อ่ะ นี่ Meet Info เลยจ้า สวัสดีจ้า Meet Info จ้า อ่า คุณผู้จัดการให้มาหาน่ะ มีอะไรให้ทำอย่างนั้นหรอหึฉันได้ยินจากผู้จัดการแล้วล่ะค่ะ คุณเนี่ยจะต้องการรวบรวมดาวอย่างนั้นหรอ รวบรวมดาวหรอ เอ๊ะ รวบรวมดาวเนี่ย แปลว่าการหาเงินใช่ไหมล่ะคะ ใช่ป่ะ แน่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 เลย เออ โอ้ นี่เราได้รับภารกิจสำหรับมือใหม่ อ๋อ ภารกิจสำหรับมือใหม่ที่เดินทางมายังพลาซ่าแห่งนี้ อ่า ตกลงเลยค่ะ เราได้รับภารกิจนะ ภารกิจจะอยู่ตรงนี้ กดปุ่มซ้ายบนเพื่อตรวจสอบภารกิจสำหรับมือใหม่ได้เลยค่ะ โอ้ จริงด้วยนี่ไง เป็นภารกิจสำหรับมือใหม่ได้เลยค่ะ พอทำแล้วก็จะได้ของรางวัลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ จะได้ดาวที่ว่า นี่คือภารกิจที่แสนสนุกสนานมากมายกำลังรอคุณอยู่นะคะ มีหลากหลายอันเลยค่ะ พอเราทำแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลบรรลุภารกิจด้วย โอ้ ดีมากเลยนะ เราได้รางวัลตอบแทน น่าทำ <laughs> ถ้าอย่างนั้นอันดับแรกเราไปที่ร้านพิซซ่ากันเลยดีกว่าไหม โอ้ ไปร้านพิซซ่าเป็นภารกิจแรก อ่า ได้เลย ไปนำทาง เรามี จี พี เอส ส่วนตัวเห็นปะ <laughs> มี จี พี เอส ส่วนตัว go let's go ไหนคะร้านพิซซ่า ดู ดูท่าวิ่งดิ <laughs> วิ่งตัวปิวเลยนะ ดู ฝุ่นตลบ ไหนจ้าร้านพิซซ่าอยู่ไหนจ้า โอ้ นี่ต้องข้ามทางดีๆนะเนี่ย ทางเรือรถชน นี่หรอ นี่ร้านพิซซ่า ถึงร้านพิซซ่าแล้ว โอ้ คุยกับคุณป้าป่ามิโนดูนะ แล้วก็เริ่มงานได้เลย ไว้เจอกันจ้าไปก่อนจ้า บายบาย อ้าว เดี๋ยว คุณมีอินโฟไปเลยเหรอ แล้วเอานี่เราก็ได้รับรางวัล อ่า ต้องดูโฆษณาถึงจะได้คูณสาม ดู ไปเลย ต้องดูอยู่แล้วนะ นี่เรียบร้อย โอ้โห คูณสามไปเลย โว้ อ่า มีของรางวัลแจกด้วย อันนี้เป็นของรางวัลสำหรับมือใหม่แหละ มันคืออะไรอะ หมวกต้นอ่อนสีเขียว เฮ้ย มีต้นไม้งอกมาจากหัว น่าสนใจมาก เอออยากใส่อะ อยากใส่ ต้องหาที่ใส่ก่อน เราแบบมันยอดนักเห่อของใหม่อยู่แล้วหรือเปล่าฮะ ท่านผู้ชม ไหนหาก่อน ตรงนี้ไม่มีหรอ ไม่ใช่ตรงนี้หรอ อ่ะ ตรงไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า นี่นี่ตกแต่งตกแต่งใช่ แน่ๆ ตรงนี้แน่ๆเลย นี่ นี่ไง อ่า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เก๋ไม่ไหว เก๋กรุบ มีต้นไม้งอกจากหัวว่า โอ้โห เจ๋งเป้ง เอาแหละเรียบร้อย โอ้ ดูเหมือนว่าจะเริ่มตกเย็นแล้วนะในเกม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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  โอ้โห เดี๋ยวโดนชน เดี๋ยวโดนชน โห นี่เอา มีของที่อยากได้เหรอ ลองสนองความอยากดูสิ โอ้ นี่มีเกมให้เล่นด้วยนะ มีมินิเกม โอ้ เราจะได้รางวัลตอบแทนด้วยนะ ถ้าหากเราเล่นเกมเนี่ย ถ้าปล่อยไว้นาน จะไม่สามารถเล่นได้ด้วย โอเค ได้ โอ้อันนี้คือ นี่คือเกมเหรอ มันจะเป็นเกมอะไรล่ะเนี่ย เล่นปาร์ตี้เกมด้วยกันนะ น่าจะได้เล่นกับคนอื่นด้วย อันไหนลอง กำลังจับคู่ เฮ้ย ด่านนี้มันเหมือนในสควิดเกมเลยนี่กระโดดกระจกอ่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เออ ต้องไป ต้องมีเวลากำหนดด้วยเหรอ โอ้โห คนเยอะมากเลยนะ เอาไปทางไหนอะ ไปทางไหน เฮ้ย เอา เอา ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปล่อยตัวเลย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ยังไม่ทันปล่อยตัวเลย มีคนกระโดดลงไปแล้ว โอเค เขาเปิด เอา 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 เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ตกเลยเหรอ อ้าว ตกแล้วก็ อ้าว อ่ะ เล่นต่อไม่ได้เหรอ ต้องดูเพื่อน โอเค ไหนดูดิ เดี๋ยวดู โอ้โห ดูท่ากระโดดเขาดิ เจ๋งเป้งมาก เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว คนนี้เขาไม่ไปไหนเลยเหรอ นี่เขารอหรือเปล่า เขารอให้ทุกคนกระโดดไปให้หมดแล้ว แล้วเขาก็กระโดดตามหรือเปล่าเนี่ย อ้าว พวกนายเดิน พวกนายต้องไปได้แล้ว เฮ้ย เร็ว โอ้ <laughs> ตก โอ้ย ออกดีกว่า นี่ อ่ะ อย่างน้อยเราก็ยังได้ ได้ตังมาเห็นป่ะ เออ อ่ะ ออก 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 อย่างน้อยเราก็ยังได้ของมา เฮ้ย เพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหรอ ที่นี่คือโซนเกมนั่นเอง โอ้ นี่คือคุณเกมโก โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ สามารถเดินทางไปยังทางเข้าแล้วก็ร่วมเล่นเกมปาร์ตี้ได้เลยนะ โอ้ น่าสนใจนะคะเนี่ย ถ้างั้นไปเล่นเกมปาร์ตี้กันได้เลย ยังไม่เล่นได้ไหมคะเนี่ย <laughs> โอ้ มีหลายเกมมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เล่นนะ เราอยากเดินสำรวจเมืองก่อนนะ เราเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเอง โอ้ มีหลายเกมนะเนี่ย ยัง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 ไม่เล่นดีกว่าค่ะ อ่าไว้ก่อนนะ ไว้ก่อนนะ คุณเกมเกิร์ล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่นด้วยแน่นอน ไป เราอยากจะสำรวจเมืองซะก่อน โห นี่ออกมาก็มืดแล้วนะ ออกมาจากเกมก็มืดแล้ว อือหืออุ้ยนั่นน่ะมีชิงช้าสวรรค์รวยงาอยากไปชิงช้าสวรรค์ ไปเลย โอ้โหวิ่งวิ่งเออชนเสาชนเสา วิ่งตัวปัดเลย เฮ้ยรถรถโอ้โหเกือบชน คุณพี่ขับรถบนทางเท้าไม่ได้นะคะ <laughs> อย่าขับรถบนทางเท้าสิคะ โอ้ยตายแล้ว เฮ้ยนี่เรามาถึงแล้วนี่ชิงช้าสวรรค์แหละ โอ้ว้าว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  นี่เหรอซื้อตั๋วเหรอ กรุณาเข้าแถวด้วยอ๋อนี่ไง น้องหมีขอซื้อตั๋วหน่อยจ้า ไหนตั๋ว ไหนตั๋ว ไม่ไม่มีเหรอเฮ้ย ไม่มี ขึ้นได้เลยใช่ไหมขึ้นเลยนะขึ้นแล้วนะ จะจะไปขึ้นแล้วโอเค <laughs> ร้านขายตั๋วไม่เห็นขายตั๋วโอ้เมืองตอนกลางคืนสวยมากเลยนะดูสิเนี่ย มีแสงไฟวิบวับ โอ้โห เฮ้ยน่าเล่นมากๆเลยโอเคเอาละนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เราได้มาเยือน Plaza PlayTogether เนี่ยอืมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะมีอะไรให้ทำเยอะแยะแน่นอนอ่ะเออยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะจ๊ะแน่นอนอ้าวง่วงแล้ว อ่ะอ่ะเอาเป็นว่าแน่นอนว่าเราก็จะมาเล่นอีกแน่นอนนะมันมีอะไรให้เราทำเยอะมากเลยเนี่ยเราเกมก็น่ารักมากถูกใจมากเลยขอบคุณที่ request กันเข้ามานะจ๊ะอ่าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจะได้มาดูคลิปต่อไปได้ไงล่ะอ่าเอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอเข้าไปก่อนนะเออ เอาเอ้ยเสาอย่าบังเสา บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย